Stream 1ได้ stream 2ได้ กระตุกป่ะไม่รู้เดี๋ยวดูจี อ้าว เวลาทำไม stream ไม่ขึ้น อ้าว stream ไม่ขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น ไม่หมดแล้ว stream 2ที่ไม่ได้แล้วไม่ได้อีกแล้วอ่ะ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดีครับสวัสดีหวานครับ โอ้ โอ้โห ไม่รอดไม่รอด สองทางไม่รอดกระตุกจัดจัด ไหนพี่บอกทำงานต่างจังหวัด เออ ถ้าไปอะไปวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่า ไม่ได้ไปแล้ว เดี๋ยว ไม่รอดไม่รอด stream สองทางไม่รอด เพลงมันดี ไม่รอด ไม่รอดแน่นอน หายค้างยังวะ กระตุกมาก <laughs> ชิบหายแล้วอันเดี๋ยว ตัดการเชื่อมต่อจอก่อน ไม่รอดไม่น่าฝืนเลย ไม่น่าฝืน stream สองทางเลย อ๋อลืมวันนี้ศุกร์ใช่วันนี้วันศุกร์ แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ ไม่น่าพยายาม stream สองทางเลย เครื่องแทบน็อก <laughs> รอดไหมเนี่ย อ๋อโอเค โอเค มาแล้ว เครื่องเกือบน็อก อ่ะ รอภาพมาอีกรอบหนึ่งน่าจะหายกระตุก ทุบทิ้ง โอเคมาแล้ว ใช่ กว่าจะหาย เพลงที่เปิดเมื่อกี้คือเพลงประจำตัวลอเรียวนะหวาน พี่หวังจะทำคลิปอยู่เวลาเล่น RV ว่าจะเล่นลอเรียว แล้วก็ใช้เพลงนี้ หาช็อตตึงๆแล้วก็ ใช้เพลงเมื่อกี้นี่ อ่ะน่าจะลื่นขึ้นแล้ว ใช่ไหม เปิดเพลงใหม่ อะไรนะคลิปล่าสุดใน TikTok ของพี่บ้องคือแบบ ล่าสุดพี่บ้องเป็นคลิปเกมนะ แต่สวัสดีกิ๊กด้วยนะครับผม เดี๋ยวกดแชร์ให้ซัพพอร์เตอร์เล่นนะครับ ใครจะเล่นจองในกลุ่มซัพพอร์เตอร์ได้เลย ดีเจบองแบง ใช่แล้วครับ ใครเนี่ยอ๋อนี่หวานหวาน สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยด้วยนะครับ พบกับดีเจบองแบงนะฮะ กับบ้องแบงรถแห่นะฮะ มาม่วนหน้าห้านกันจวดๆเลยเด้อ ไม่เข้ากับเพลงเลยเนาะภาษากับเพลงอ่ะ <laughs> เพลงมานี่แบบบัมบัมบาซาบีสบัม เล่นอยู่หน้าห้านเลย เพลงไม่เข้ากันเลย ค่ะซัพพอร์เตอร์อีกหนึ่งคนนะครับมีใครจองไหมครับ โยกมากเดี๋ยวหัวหลุดนะใช่จะหลุดเดี๋ยวหูฟังจะหลุด <laughs> กิ๊กไม่ได้เหรอ ก็ พี่ว่าก็ต้องเลือก stream YouTube จากทางเดียวไปก่อนนะครับก็ TikTok ก็ต้องปล่อยไปก่อนไม่ไหว รออัปเกรดอุปกรณ์นิดหนึ่ง ซึ่งเงินก็ต้อง ประมาณ 3-4 พันหรืออาจถึง 5,000 เปิดเพลงอีก <laughs> ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ชื่อว่าอะไรพี่เดี๋ยวผมเปิดให้
ไม่ได้ถ้าเปิดพี่บองจะไม่ได้ยินในตี้เลย
โอ้ จบละ
เอาแค่นี้พอ แต่ว่าแต่เราจะไม่มีใครมาอีกแล้วเหรออีกคนนึงเนี่ย
คนใน stream มีแค่สองคน
มีกิ๊กก็หวานมาสองคนเองเนี่ย เดี๋ยว แชร์ใน พวกกลุ่ม แคนสิ
แต่ว่าตอนแรกคือแหลกมาก
ใช่ stream ตอนนั้น stream YouTube กับ TikTok ไง ไอ้ต้าเอาปืนอะไรมาถือวะน่ะเท่ป่ะ
AK ไงพี่ มันเปลี่ยนโมเดลถือ
แก อะไร เร็วทุกคนหนูแพรจะหลับแล้ว รีบมารีบมา
แม่บอกไม่รีบ
<laughs> เราลองเช็คแรง44สิ ใครวะเนี่ยแซนอะไรใครขอร่วมทีมไม่รู้จักอ่ะ มาจากไหนอ่ะไม่ได้เป็นเพื่อนกันด้วยขอได้ไงวะ
ซีซีไหมพี่
แซนซิกนา
ถ้าพี่จะไต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนรหัสแป๊บ
อ๋อใครวะมีเป็นเพื่อนได้ไงไม่รู้จักเลย ชื่อเก่าเขาเป็นใครวะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า แชทโลกมั้งไม่มันมีเป็นเพื่อน แต่อาจจะเปลี่ยนชื่อใครสักคนแต่ไม่รายงานตัว stream ก็ไม่ให้เล่นนะฮะ <laughs>
ตอนเนี้ยใน stream YouTube เหลือผมคนเดียวละ
ใช่ ไปไหนกันหมด เดี๋ยวไป หาเพื่อนข้างหน้าอีกคนหนึ่งแล้วกันนะ 44 โอเคไหม
แป๊บนะพี่เปลี่ยนรหัสก่อนได้ไหม
โอ้โห <laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนไว้แต่แรก
เอาจะไปรู้เหรอพี่2 นาทีเอง
ไม่จะเปลี่ยนเพื่ออะไรถามก่อน
เอาเพราะว่าผมจะไต่รหัสผมก่อนไงแล้วค่อยไปไต่พี่กิ๊กทีหลัง
เวรกรรม ไม่ถ้าเกิดเราเจอถ้ามีคนเป็น rank Diamond มาเราก็เล่น rank ใหญ่นะเราไม่ได้เล่น CC ตลอดนะ
ไม่เป็นไรกันเล่นได้ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวไม่รีบไต่
เล่นรหัสนี้แหละ
เล่นไปก่อนเลยผม
เดี๋ยวดูแพ้หลับ
จะมีปัญหา
ไงคุณนางนั่งรอแล้ว <laughs> ได้เถอะไม่มีท่ากับเขาเลย ท่านั่งบัลลังก์
The true clash is upcoming between me and Horizon.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ผมจะบาปไหมพี่ใส่ผ้าเหลืองนั่งเล่นเกม
เอ้ยมีตัวอ้อมขวาตัวหนึ่ง
พี่เข้าใจคำว่าผ้าเหลืองไหมพี่
มาแต่เสียงสะท้อนมาหน่อย
First blood.
อุ้ย
Double kill.
ทำไมเป็นเด็กยา
นั่นน่ะสิ <laughs>
พี่ stream lag ของพี่
This is nothing to worry about.
stream lag อ่ะ
I always have a backup plan.
ใช่พี่แหลก
เออเกิดอะไรขึ้นวะ เอาใหม่เอาใหม่ เออกระตุกมาก
Double kill.
ไหวไหมเนี่ยข้างหน้า เฮ้ย หลังมาแล้วไปช่วยหน้าไม่ได้นะครับหลังมากันหลังให้อยู่
จัดการเลยพี่
Triple kill.
อยู่ตรงประตูข้างหน้าพี่บองครับผม
Ace.
สวย รูดปืนรูดปืน หายกระตุกแล้วนะ
ตกอยู่พี่
เฮ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ เดี๋ยวเจ้าเกมลง stream ขึ้นใหม่แล้วกันเพราะมันเป็น stream TikTok ด้วยเมื่อกี้เนี่ย เลยแบบรวนไปหมดเลย
พี่ก็เอาสองยาวไปเล่นวงสอง ลอยอย่างกับปืนกลเด้อพี่
เนี่ย
จริงได้20 นัด
วานลำโพง นิ้วอุดลำโพงอีกแล้ว
First blood. Double kill.
ปลาเพียบเลยพี่ เหลือพี่คนเดียวละ
เวรแล้ว
Triple kill. Double kill.
เอ้ย
ซองยาว100 เมตร
ใช่สับปืนไม่ทัน
This is nothing to worry about. I always have a backup plan.
จะสับเป็นฟาร์มาสสับไม่ทัน งัดซองยาวขึ้นมากดผิด
แต่ถ้าแลกกับมันก็ยิงไม่ตายอยู่ดี
อะไรนะ
แต่ถ้าแลกกับมันเราก็ตายอยู่ดี เพราะได้เราน้อย
ใช่มันเล็งเราไว้แล้วไง <laughs> เลือดเราก็ไม่พอ ยอม ต้องยอมจำนน
ตัวแล้วพี่ สองตัวละ
โอ้ ตัววิ่งมาแล้ว มีตัววิ่งมาแล้ว มีอีกนะ มีอีกนะ
ช่วยด้วย Thanks.
เห็นแล้ว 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 แต่ยิงไม่ถึงมา โอ้ย
อยู่รวมกันไว้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตัวตัก
<laughs> โดนหลังเข้า
พี่ ดู damage ผม
This is nothing to worry about.
สิ เล่นตาแรกของวัน
I always have a backup plan.
เออใช่ ลืม <laughs> พี่บอกก็ตัดแหละ
อยู่รวมกันไว้
โอ้ ตัวอ้อมมาตัวนึง ลงมาแล้วขึ้นไปไม่ได้ อุ้ย อือหือเดี๋ยวข้างๆ
ลงมาแล้วขึ้นไปไม่ได้ด้วย
<laughs>